ใบแดงใบแดงเสียบกรรมการ นาราสวดมนต์สำเร็จนาราสวดมนต์สำเร็จ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนาราจังด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พบกับพ่อนาราพาดูบอลนะครับวันนี้เสาร์ที่ 16 สิงหาคม ตอนนี้ก็เวลา 3:45 นะครับ วันนี้ก็เป็น ไทยลีก ฤดูกาลใหม่นะครับ 2025/26 ก็เป็นนัดแรกของเมืองทองครับ ปีนี้เราได้ เล่นในบ้านเป็นนัดแรกเลย ปกติเรา มักจะต้องไปเยือน แล้วก็ผลงานไม่ค่อยดีมาหลายฤดูกาลแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุโขทัย FC นะครับค้างคาวไฟ ก็มาดูกันว่า เราจะ ทำลายสถิติหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาได้หรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวใกล้จะ4 โมงนะครับ เดี๋ยวว่าจะไป รอดูว่าตอนที่นักเตะ ทยอยเดินทางเข้าสนามทยอยมาสนามกันนะครับ ก็ อาจจะไปได้ไปทักทาย นักเตะใหม่ๆ หรือว่า น้องๆที่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ หลายๆคนนะครับไปให้กำลังใจกันนะครับ ก่อนที่จะลงเตะวันนี้ฮะ วันนี้ประตูฝั่งทีมเยือนยังไม่เปิดนะครับ ก็เลย เดินเลาะใต้ทางด่วนไปนะครับ แล้วก็จะไปเข้าทางประตู1แล้วกัน นี่ก็เดินอ้อมมาทางด้านหน้านะครับ ก็ตรงนี้เดิมเป็นคลองนะครับ เขาก็ถมคลองไปแล้ว แล้วก็ ทำเป็นท่อระบายน้ำอ่ะก็แล้วก็มีทางเดินก็ สบายครับ เดินจากรถไฟฟ้ามาก็เดินได้สะดวกสบาย ก็เดินมาถึงหน้าสนามแล้ว เห็นเขาบอกว่ามีคอนเสิร์ตด้วยวันนี้ แต่ก็มีเป็นประจำนะครับ วันเสาร์ก็มีคอนเสิร์ต ที่ทันเดอร์โดม เป็นปกติครับ คนเพียบเลย คนมาดูคอนเสิร์ตนะ ไม่ใช่คนมาดูบอล
ที่ถือบัตรนั่งโซนพาเหรด
แต่อย่างว่ายังไม่ถึงเวลาครับ
โซน A B C D ใช้ประตูเกต2ค่ะ โซนพาเหรดมิสมี A
สวัสดีครับพี่สั่ง
C D
นี่ก็แซมเปียนะครับปาตาต้ามาแล้ว นักบอลก็เริ่มทยอยเดินทางเข้าสนามกันนะครับ เห็นเดินมานั่นก็สรวิทย์นะครับ แฟนคลับก็รอถ่ายรูปนะครับ
ธยาศัยเก่งมากๆ เวลาก็ไม่จับด้วยไม่ใช่
ตอนนี้รถของนักเตะสุโขทัยก็เข้าไปแล้วนะครับ ส่วนนักเตะเดินทองก็ทยอยเดินทางกันมานะครับ เมื่อกี้มีสเตฟานซอนคอฟ อิสมอน ดาโก เนลสันออจิ รวมถึงกองกลางตัวใหม่นะครับ ชื่ออ่านว่าอะไร เอนัสซัน อะไรนะ ผมก็เอนัสอานัส <laughs> แล้วก็มีดาวรุ่งอย่าง จิรพัฒน์ แล้วก็ไข่นุ้ยนะครับ ที่เดินทางมาแล้วนะครับ ตอนมืดแล้วคนก็ยังคงมาซื้อบัตร กันอย่างคับคั่งเลยนะครับ ถือว่าเยอะนะครับสำหรับนัดแรก ขวานี่ลูก
ผู้เล่นหมายเลข70มาเตอุสกุสตาโว และผู้เล่นหมายเลข93ผู้เล่นหมายเลข
คนเยอะอยู่นัดนี้
ใช่ใช่
ประมาณการว่า 4,000
4,500
เราว่าเท่าไหร่
แต่ละเท่าไหร่ คนเท่าไหร่
คนเท่าไหร่
5,000 4,045 5,000โอเคไหม
จะบอกว่า5,000แต่หนูไม่ได้ห้าแต่หนูแค่5,000
เท่าไหร่ 5,555
5,039
5,039
เมืองทองเมืองทองเมืองทอง เราคือแชมป์บอลไทยพรีเมียร์ลีก เมืองทอง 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 ลอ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  มาแล้วมาแล้ว พี่น้อง มารวมน้องเพื่อทีม พี่น้อง น้องเพื่อทีมเมืองทองรวมใจ น้อง ให้ดังว่าเราคือ ยูไนเต็ดเมืองทองเมืองทองยูไนเต็ด ตอนนี้ฟุตบอลเตะมาได้ประมาณ8 นาทีกว่าๆครับ ฝนโปรยปลายมากขึ้น โอ้โห เมลวินยิงเฉียดเสาไปนะครับ แฟนบอลก็หาที่หลบฝนกันนะตอนนี้ ยูไนเต็ด ฉ่ำเลยตอนนี้ เพราะพวกเรามาด้วยใจ เฮ้ย ใบแดงใบแดงเสียบกรรมการ เสียบไลแมนใบแดงเลย มา เอ้ย เอ้าโอ้ย เอ้า โอ้ยอะไรเนี่ย ตาตาต้ากับ
ใกล้ๆหน่อย
โอ้ พายุเข้าแล้ว หนักมาก มอมอมอม VAR เช็คอยู่นะครับ เครอดตาย ไม่ได้ VAR ไม่รู้ VAR เช็คแล้วไม่ได้ น่าจะมีการฟาวกันก่อนหรือว่ายังไงสักอย่าง แล้วมาแล้ว ตอนนี้ครึ่งแรกก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ ยังเสมอกันอยู่0-0นะครับท่ามกลางสายฝนที่แบบตกลงมารุนแรงหนักมากตอนนี้เมืองทอง โอ้โห ออกไป อยู่ในเต้ โอ้มีจังหวะยิงตั้งเยอะ นะมีจังหวะยิงตั้งเยอะโอ้เสียดาย นะ ตัวนี้คืออานาตอาฮันนาตนะครับ มิดฟิลด์ตัวใหม่ล่าสุด ที่เติมเข้ามา คนสุดท้าย มาดูกันว่าวันนี้จะได้ลงมาโชว์ฟอร์มหรือเปล่า ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มนะครับ ตั้งแต่รวมเมืองทองต้องรวมใจกัน พยายามยิงประตูให้ได้นะครับเล่นในบ้านด้วย เริ่มแล้วครับครึ่งหลัง ฝนเบาลงไปบ้าง แล้วแต่น้ำกระจายเหมือนกัน พอโดนบุกก่อนเลย ตายละเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย กองเชียร์ฝั่งโซน E ก็ไม่ถอยเลยนะครับ ใส่เสื้อกันฝนกันแล้วก็ นั่ง กลางฝนกันเลยทีเดียว โอโลโลโล โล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  วันนี้เซนเตอร์เป็นสเตฟานซอนคอฟลงคู่กับ ทรงวุฒินะครับ โค้ชอ้นพัก เนลสันออจิไว้นะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า เมืองทองเตรียมเปลี่ยนตัวแล้ว หลายตัวเลยปะ เห็นมีบาตาต้ามาเตรียมตัวอยู่ด้วย แต่ตอนนี้ยังให้กาซิเดตลงอยู่นะ เมื่อกี้กาซิเดตเจ็บ แต่ดูเหมือนสุโขทัยจะเปลี่ยนตัว ทิสตองโดมาแล้วไอ้หนมพลังม้า จัดเลย อันนี้อานัทอาฮันนัท ลงมาวอร์มนะครับแล้วก็มีแซมเปีย บาบาต้า ตุลพัฒน์สันธรรมแล้วก็ธีรพัฒน์นันทโกวัฒน์นะครับกำลังวอร์มอยู่4 คน ตอนนี้นาทีที่65แล้วนะครับ ยังไม่สามารถ ทำประตูกันได้ ดูว่าโค้ชอ้นจะแก้เกมยังไงต่อไป บอลค่อนข้างติดน้ำนะครับเตะไม่ค่อยไป ตอนนี้โค้ชอ้นเรียก อานัทอานัทอาฮันนัทนะครับ เอ้ย แล้วก็บาตาต้าด้วย2แนวลุกนะครับ ต่างชาติ เปลี่ยนชุดละ ไป เอามาดูกัน อาฮันนัทไปแล้วอาฮันนัท หัว แล้วใครถูกอ่ะใครใกล้เคียงสุด
นาราใกล้เคียงเพราะว่านาราบอก5,000
นาราตอบ
ไม่ใช่ดูว่า4,900
เออ
ครับแล้วแม่เท่าไหร่
แม่4,500นารา5,000
4,900
เออ
แล้วพ่อล่ะ
พ่อ4,000
รอดตายวุดวิดอีกแล้วหวัดเสียว ตอนนี้ก็นาทีที่82แล้ว ยังเมืองทองยังยิงไม่ได้แถมเกือบโดนยิงอีก Go! Go! ไอ้ นาราสวดมนต์สำเร็จนาราสวดมนต์สำเร็จ นาราสวดมนต์สำเร็จแล้ว เมืองทอง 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 โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง โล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  โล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  ตอนนี้ครบ90 นาทีแล้วนะครับจะจบ เอาจตุรพัฒน์สัตธรรมลงแทนโอ๊ต โอ้ เออเออเออ โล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  เมืองทองยูไนเต็ด หมดเวลาแล้วไอ้หมดเวลาแล้ว เออ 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 เมืองทอง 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 โค้ชอ้นก็ประเดิม3 แต้มในบ้านได้แล้ว แต่หืนจับไปนิดนึงนะนัดนี้ นี่นะครับสเตฟานซอนคอฟผู้มงทำประตู ให้เมืองทองเอาชนะสุโขทัยไปได้1-0เมืองทอง เมืองทอง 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 เมืองทอง